นี่ครับเป็น power bank ที่ใช้งานได้ทุกพอร์ตจริงๆครับบอกเลยว่าคุ้มจริงคุ้มจริงๆครับในการใช้งานครับผมชาร์จกับลำโพง สวัสดีครับวันนี้ PrePlay นะครับผมจะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวกับอุปกรณ์สุดคุ้มครับตัว Powerbank ครับขนาด 60,000 มิลลิแอมป์ครับผมหรือว่าตัวนี้นะครับรุ่นนะครับ O2 Project ครับผมราคาตอนนี้คือ 1,690 บาทถือว่าสุดคุ้มแน่นอนครับในการใช้งานครับตัวนี้ครับผมเหมาะสำหรับการไปแคมปิ้งครับผมสายเดินป่าครับผมความจุ 60,000 มิลลิแอมป์นี้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานครับผมหรือประมาณ 2-3 วันนะผมชาร์จสมาร์ทโฟนถือว่าสุดคุ้มแน่นอนครับผมสำหรับสายปาร์ตี้หรือว่าสายพกพาชิวๆครับรุ่นนี้คือน้ำหนักพกพาง่ายครับไม่ได้หนักมากจนเกินไปครับผมสำหรับ 60,000 มิลลิแอมป์ของ Power Bank นะครับถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพี่จะมีคลิปนะครับผมในการรีวิวเต็มๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้พรีวิวให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆผมสามารถไปสั่งซื้อผมกับตัว Power Bank ตัว O2 Project กับผมนี่เลยนี่เห็นไหม นี่ครับพี่สั่งซื้อมาจากตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับผมของ Shopee ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับก็จะมีนะครับผมสีดำเห็นไหมครับสีดำสีกรมแล้วก็สีขาวสีลายพรางชมพูแล้วก็รุ่นใหม่ครับผมที่เป็น 45 วัตต์นะครับผมแล้วก็รุ่น 65 วัตต์ก็มีนะครับผมก็ไปกดสั่งซื้อได้นะครับผมราคาก็เริ่มต้นนะผม 1,690 บาทผมหรือว่า O2 Project ครับสั่งซื้อได้จากร้านค้าผมใน Shopee ร้านนี้นะครับผมวางจำหน่ายของแท้แน่นอนครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ถือว่าโอเคครับผมกับตัว Power Bank นี้รุ่นนี้คือสุดคุ้มจริงๆเลยในการใช้งานนะตัวนี้ครับผมนี่ครับ พี่จะขอแกะกล่องเลยนะครับ นี่อันนี้ภายนอกกล่องผมจะเป็นนี้ครับ Power Bank ครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ก็เป็นสกรีนที่กล่องที่เท่ๆดีครับในการใช้งาน นี่ครับสายด้านจับครับผมเป็นสีส้มครับผมเป็นหนังนะครับผมเป็นหนังสังเคราะห์นี่ออกมาครับ ปึ๊บ หูรู้สึกว่ามันเป็นขนาดที่มันเป็นไซส์มินิแบบ สวยงามมากเลยครับในการใช้งานดูครับว่าในการออกแบบครับถือว่าสวยงามจริงแล้วก็จะมีสายผมตัว Type A to Type C แถมให้เราครับผมไว้ชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าตัวชาร์จ Power Bank ตัวนี้นะครับนี่หูจับก็สามารถเป็นแบบนี้ได้ครับ หูมันสวยงามมากเลยครับดูครับ นี่ก็จะมีครับ60 พาร์ทคือบอกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ครับผมความจุอยู่ที่ 60,000 มิลลิแอมป์นะครับนี่ก็จะมีตัวกันลื่นนะครับเวลาไปวางครับมันก็จะไม่ได้ลื่นนะครับผมเห็นไหมแน่นดีมากเลยครับผมในการใช้งานนะ จริงๆอ่ะพี่ชอบของยี่ห้อ O2 Project นะผมในการใช้งาน เพราะว่าตัวนี้ก็แอบเล็งๆนะครับ เห็นว่าตัวนี้ก็ Power Bank ตัวนี้ถือว่าในการใช้งานโอเค เดี๋ยวพี่จะมีคลิปรีวิวเต็มๆว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ ครับ มันก็จะมีสเปคนะครับผมบอกอยู่ด้านล่างหรือว่าด้านกล่องก็มีนะครับผมในการบอกสเปคครับ สเปคตัวนี้ก็ง่ายๆครับผมรุ่นนะครับผมนี่รุ่นชื่อรุ่นนะผมนี่ YT2030 นะครับผมตัวนี้ Input ได้ตัว 5 โวลต์นะครับ 2.4 แอมป์นะครับหรือว่าตัว 9 โวลต์ครับหรือประมาณ 20 วัตต์สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายครับผม Output ได้ Input ได้ถือว่าจบครบครับนี่ครับมาดู นี่ถือว่าสวยอะชอบสีเงินสีดำแล้วก็สายที่มันลงตัวมากเลยครับสำหรับสเปคในการชาร์จแบตนะครับของตัว Input และตัว Output นะครับตัว Output ก็คือการจ่ายไฟไปยังโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราครับถ้าเป็นช่องครับผม USB Type A นะครับที่เป็น นี่ครับ USB 1 และ 2 ครับตัวนี้ชาร์จสูงสุดคือ 10 วัตต์ครับผมในการใช้งานในส่วนที่เป็นสีส้มครับตัวพอร์ต 3 และพอร์ต 4 ครับเป็นสีส้มคือชาร์จสูงสุดก็คือ 20 วัตต์เลยนะครับผมในการใช้งานนะครับนี่ที่เป็นสีส้มครับถ้าเป็นตัว Type C ครับตัวนี้สามารถชาร์จได้เป็น Output แล้วก็ Input นะครับสูงสุดคือ 20 วัตต์ในการใช้งานในส่วนที่เป็นตัวนี้ครับ Micro USB ครับชาร์จสูงสุดก็คือ 20 วัตต์ในการใช้งานครับง่ายๆครับเป็นสีดำตรงนี้ครับคือ 10 วัตต์นะครับตรงนี้เป็นสีส้มครับผมก็คือ 20 วัตต์นี่ครับ Type C ตัวนี้ครับผม Micro USB ครับก็คือเป็น 20 วัตต์ครับผมตัวนี้ครับ output ได้ 20 วัตต์เลยถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานนะครับนี่เลยนี่ครับ ก็สามารถเปิดแล้วก็ใช้งานเลยครับถือว่าโอเคมากเลยครับกับตัวนี้นะครับนี่เลยครับตอนนี้แบตเตอรี่นะผมก็จะบอกนะครับผมเปอร์เซ็นต์ของหน้าจอที่เป็นมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ นี่ ครับตัวนี้ตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่ครับผมอยู่ที่ 100% อยู่นะครับนี่ในการใช้งานนะครับ สำหรับการเปิดไฟฉายนะครับก็กดนะครับผมค้างไว้ ปึ๊บแบบนี้ครับก็คือการเปิดไฟฉายครับการปิดไฟฉายเหมือนกัน ปิดนี่ครับคือการเปิดปิดไฟฉายนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เราจ่ายไฟครับว่าเราจ่ายไฟอยู่ที่วัตต์เท่าไหร่นะผมก็คือสูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์นะผมตอนนี้ก็คือตัวที่เรา input ไฟเข้าไปใน ตัว power bank ของเราครับผมหรือว่าตัวนี้ครับชาร์จแบตมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวพี่ขอทำการนะครับผมชาร์จตัวสมาร์ทโฟนของพี่ก่อนนะครับว่ามันชาร์จแล้วมันเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการชาร์จเลยนะครับว่าไฟจะเข้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ขอเสียบเข้าไปเลยครับปึ๊บ นี่ครับชาร์จได้ปกตินะครับผมขึ้นแล้วนะครับนี่ เห็นไหมขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้ว ตัว output นะครับอยู่ที่เลข 9 นะครับผมก็คือประมาณนะครับผม 10 วัตต์นะครับถือว่าโอเคนะครับผมกับตัวนี้จ่ายไฟนะครับ ถือว่าเหลือๆครับก็คือตามสเปคเลยครับผมในการจ่ายไฟไม่ว่าผมตัวนี้นะครับจะจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับ ผมจะชาร์จผ่านตัวแท็บเล็ตของพี่เลย ปึ๊บ นี่ครับชาร์จไฟได้ครับผม นี่ ถือว่า เร็วนะครับผม นี่ครับ ชาร์จได้เหมือนกันนะผม นี่ครับอีกเครื่องนึงเดี๋ยวผมเอามาใส่อีก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้คุ้มสุดคุ้มบอกเลยว่าในการชาร์จกับตัวนี้ พี่ใช้ชาร์จหลายรุ่นมากครับผมดู นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็พี่จะชาร์จตัว ที่เก็บกล่องเป็นอุปกรณ์นี่ครับเห็นไหมว่าเข้าแล้วนะนี่ ครับชาร์จอีกครับผมจะมาชาร์จอีกนะครับ เอามาชาร์จกับตัว โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องครับ ชาร์จให้มันจุๆไปเลยครับผม คือแบบว่า นี่ครับพี่จะชาร์จผ่านตัวนี้อีกนะครับ นี่ครับเห็นไหมว่าไฟเข้าแล้วนะผม ไฟเข้าแล้ว นี่พี่ก็ชาร์จไป จะเต็มนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวหาอุปกรณ์มา เอาตัว สมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้แบตมันหมดนะครับเดี๋ยวพี่จะขอชาร์จเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นนะครับ นี่ขึ้นแล้วครับผมนี่ไฟเข้าแล้วนะครับ โอ้ถือว่าในการชาร์จเนี่ย มันสุดยอดเลยดูครับทุกเครื่องครับผมสามารถชาร์จได้ทุกเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็เห็นไหม นี่ครับตัวนี้ก็คือกำลังชาร์จนะครับตัวนี้ก็ นะครับกำลังชาร์จอยู่ครับ อันนี้ก็กำลังชาร์จ อันนี้ก็กำลังชาร์จอันนี้ก็กำลังชาร์จนะครับอันนี้แบตหมดมันกำลังชาร์จอยู่นะครับเห็นไหมว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ ถือว่าทุกพอร์ตนี่สามารถใช้งานได้หมดเลยครับถือว่าโหเป็น power bank ที่แบบ สุดยอดจริงครับผมบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆครับสำหรับการชาร์จแบตนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับเราเอาหัวชาร์จครับที่ขนาด 20 วัตต์ขึ้นไปครับผมในการชาร์จแล้วก็ชาร์จผ่านพอร์ต Type C เลยครับกดเข้าไปครับนี่แบบนี้ครับ ก็เรียบร้อยครับมันจะขึ้นว่า power ครับรอสักครู่ครับมันก็ทำงานนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นว่าตรง input ก็คือการนำไฟเข้าครับตรงนี้ นี่ดูนะครับ รอสักครู่นี่ครับ input ก็คือ 20 วัตต์ครับผมสามารถรองรับสูงสุดในการ input หรือว่าการชาร์จตัวเครื่องนี้ครับประมาณ 15 ชั่วโมงครับก็คือ 20 วัตต์เลยนะครับผมในการใช้งานนะครับสรุปง่ายๆครับหลังจากที่พีใช้งานมานะครับผมก็รู้สึกว่าในการใช้งานมาแบตตัวนี้อึดจริงครับในการจ่ายไฟก็ถือว่าโอเคมากเลยครับความร้อนพีหายไม่เจอนะครับก็คือจัดการความร้อนคือดีมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับแล้วตัวนี้ผมพอร์ตที่พีชาร์จครับถึงแม้ว่าจะเป็น 10 วัตต์นะครับแต่ในการชาร์จถือว่าเหลือๆครับความร้อนจัดการดีมากตัวนี้ผมพีชาร์จกับ iPhone ก็เต็มเร็วนะครับ20 วัตต์ก็ถือว่าเต็มเร็วในการใช้งานครับพอร์ตนี้ 2 พอร์ตนี้คือ 20 วัตต์นะครับในส่วนในการชาร์จพีชาร์จกับ iPad ตรงนี้ครับก็ถือว่าชาร์จกับ iPad ที่เป็น 20 วัตต์ถือว่า ก็เกือบๆนะครับผมในการชาร์จกับอะแดปเตอร์ที่แถมมากับของ iPad ถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานชาร์จกับ Android ครับขึ้น fast charge ด้วยนะครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคนะตอบโจทย์ดีนะครับในการใช้งานน้ำหนักมันไม่ได้หนักมากครับถือว่าโอเคมากเลยในการใช้งานกับเจ้าตัวนี้นะครับพี่ชอบมากบอกเลยว่าชอบจริงครับในการใช้งานดูครับว่าพี่ใช้งานมาแล้วแหละ ตัวนี้ก็คือแบตมันอึดจริงครับ ชาร์จทั้งวันก็คือเหลือๆครับถ้าเราเอาไปชาร์จกับสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของเราก็ถือว่าเหลือๆมากเลยครับในการใช้งานครับหรือว่าชาร์จกับพวกพัดลมที่เป็น USB ครับผมเล็กๆนะครับผมในการใช้งานถือว่าเหลือๆครับเอาไปแคมป์เอาไปต่างๆถือว่าโอเคมากเป็นตัว power bank ครับ 60,000 มิลลิแอมที่คุ้มสุดคุ้มนะครับผมกับตัว O2 Project บอกว่าคุ้มจริงในการใช้งานครับสเปคตรงตามที่เขาเขียนมาเลยครับบอกเลยว่าคุ้มจริงนะครับผม นี่เลยสามารถไปสั่งซื้อของกับเพื่อนๆนะผมสามารถไปกดสั่งซื้อได้ผมจากร้านนะครับผมสามารถไปกดสั่งซื้อเลยครับสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนครับผมในการใช้งานถือว่าโอเคมากกับวัสดุครับผมพกพาง่ายนะครับแล้วก็อึดดีจริงครับในการใช้งานพี confirm ว่าเป็นตัวที่คุ้มสุดคุ้มจริงๆครับผมเดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ครับผมด้านล่างให้นะครับผมในการกดสั่งซื้อนะครับผมในการใช้งานครับสำหรับวันนี้พี่ขอจบคลิปการแกะกล่องและพรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ